มนุษยชาติกำลังตื่นขึ้น เตรียมตัวให้พร้อม และระแวดระวัง เพราะตอนนี้สิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ธนาคารกำลังจะปิด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณตุนสิ่งจำเป็นพื้นฐาน การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลาถึงสามสัปดาห์ พรรคพวกที่ทุจริตและผู้สนับสนุนจะถูกลบออก พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของ Deep State เพราะเงินและงานที่พวกเขาทำเพื่อพวกเขา สิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกสำคัญ แต่ตอนนี้จะต้องจ่ายในราคาสูง ก่อนสงครามที่ไม่สิ้นสุดของ Deep State Cabal วัตถุประสงค์ไม่เคยถูกบอก เช่น การทำลายเมืองโบราณและเมืองสมัยใหม่ การเพิ่มจำนวนผู้เสียชีวิตและความเสียหายมหาศาล เพื่อหาเงินเป็นดอกเบี้ยจากเงินที่ยืมเพื่อสร้างใหม่ เป็นเวลาหลายพันปีที่ประวัติศาสตร์ของเราส่วนใหญ่ถูกหลอกลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก มาเฟีย คาซาเรียน ไซโอนิสต์ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ได้บงการและเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง และแง่มุมเกือบทุกด้าน เพื่อให้ประชากรอยู่ในความมืดมิด ควบคุมและกดขี่ได้ดียิ่งขึ้น แต่นั้นได้สิ้นสุดลงแล้วในตอนนี้ ความจริงกำลังปรากฏ และทุกๆวัน ผู้คนจำนวนมากขึ้น เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ และกำลังตื่นขึ้นอย่างช้าๆ เงินกระดาษและธนาคารที่ไม่ปลอดภัยจะหายไปในที่สุด ทองคำแท้ที่หนุนหลัง เงินและธนาคารเป็นเครื่องมือของซ่องสุมเพื่อกดขี่ประชากรผ่านระบบเศรษฐกิจที่ใช้หนี้ ซึ่งทำให้มนุษย์ไม่สามารถเติบโตได้ ความไม่สงบและความไม่มั่นคงกำลังแพร่กระจาย และผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังสูญเสียการยึดเกาะของโลกและทิศทางของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องภายในกับตนเอง และจิตวิญญาณนิรันดร์ของพวกเขา บัดนี้ ตกอยู่ในวังวนของการบิดเบือนข้อมูล ความสับสน และการหลอกลวง พวกเขาไม่สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น และพวกเขาไม่สามารถมองผ่านสิ่งที่กำลังเล่นอยู่ได้ ดังนั้นคนเหล่านี้จะยังคงเป็นของเล่นของผู้ปกครองที่ทุจริต หลายคนจะหายไปจากโลกหรือจากไป ความสามัคคีของทุกคนสามารถบรรลุได้ด้วยจิตวิญญาณที่สุกงอมเท่านั้น มันจึงเกิดขึ้นแล้ว ที่ผู้ถูกกดขี่ต้องจากโลกนี้ไป พร้อมกับผู้กดขี่ สิ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพรนำมาซึ่งความตาย สิ่งที่สวมด้วยคำสัญญาแห่งความรอดนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ หลายคนยอมจำนน หรือจะยอมจำนนต่อยีนบำบัดของการฉีดวัคซีนโคโรนา คำเตือนเกี่ยวกับอันตรายของมันถูกเพิกเฉยโดยวิญญาณที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ดังนั้นจึงเกิดขึ้น ที่ผู้คนจะสิ้นสุดหรืออายุขัยสั้นลงตามทางเลือกของพวกเขา คนเหล่านี้ไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สิ่งอื่นๆอีกมากมายจะถูกตัดสินในลักษณะเดียวกันในระดับจิตวิญญาณสำหรับทุกคนเลือกได้ว่าจะจบชีวิตบนโลกนี้เมื่อใด หรือเมื่อได้รับความเชี่ยวชาญ มีน้อยมากที่พร้อมสำหรับสิ่งนี้ ดังนั้นไม่ต้องกังวลหากหลายคนจากโลกนี้ไป มันเกิดขึ้นอย่างกลมกลืน และในความรู้ของแผนจิตวิญญาณของตนเอง วิญญาณแต่ละดวง เลือกและตัดสินใจ ก่อนลงมาใช้ชีวิตมนุษย์ ประเภทของประสบการณ์ที่จะมีและความสามารถที่จะได้รับ ดังนั้น วิญญาณแต่ละดวงจึงรู้ว่าจะจบชีวิตเมื่อไรและอย่างไร ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นบนโลก สิ่งมีชีวิตจำนวนมากจากอาณาจักรนอกโลกกำลังเฝ้าดูพวกเราที่ตื่นขึ้นมาด้วยความชื่นชมและยอมรับ ผู้ตื่นรู้คือคนที่เรารอคอย และคุณคือคนที่ทิ้งสิ่งเก่าๆไว้ข้างหลัง เพื่อสร้างชีวิตใหม่กับผู้คนที่ต้องการความสงบสุข ความไว้วางใจ และชื่นชม ซึ่งกันและกัน ความพยายามนี้ต้องการจิตวิญญาณที่เป็นผู้ใหญ่ และผ่านการทดสอบแล้ว วิญญาณอายุน้อยที่มีประสบการณ์น้อยบนดาวเคราะห์โลก จะพบว่ามันยากที่จะหาทาง แม้จะอยู่ภายใต้สภาวะสามมิติที่เหมาะสม จิตวิญญาณดังกล่าวจะถูกครอบงำโดยสิ่งที่กำลังปรากฏบนโลกใบนี้ ดังนั้นจึงเกิดขึ้นที่บางคนตื่นขึ้น และบางคนหลับสนิท พวกเขาคือพวกเขา ใครไม่สามารถมองเห็นหรือเข้าใจความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังโรงละครโคโรนา ที่ปฏิเสธการชี้แจงใดๆ และเชื่อคำโกหกที่นำเสนอ และเป็นผู้ที่ไม่มีวิจารณญาณระหว่างความดีและความชั่ว สำหรับคนเหล่านี้ วัฏจักรของชีวิตนี้ปิดลง พวกเขาคือผู้ที่ไม่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง และตอนนี้สิ้นสุดวงจรชีวิตสุดท้ายของพวกเขาบนโลก ความชั่วร้ายจะหายไปทันทีที่คุณรับรู้และวางมันไว้แทนที่ ซาตานไม่มีอำนาจเหนือผู้ที่มองเห็นเล่ห์เหลี่ยมและเล่ห์เหลี่ยม หรือไม่ยอมจำนนต่อการล่อลวงอีกต่อไป ไทม์ไลน์ใหม่ของวันนี้ เตรียมพร้อมสำหรับจิตวิญญาณที่เป็นผู้ใหญ่ ถึงเวลาแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการสวมมงกุฎชีวิต และรับใช้โลกในฐานะมนุษย์ที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อ ในขณะที่ Earth as Planet ทำการเปลี่ยนผ่าน ดวงวิญญาณจำนวนมากที่จุติมาที่นี่ก็กำลังเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พร้อมๆกัน มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ทั้งหมด แต่เหนือสิ่งอื่นใด มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก และการตื่นขึ้นของมนุษยชาติ